สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูธัญชนกเสียมภัยนะคะ หรือครูหยกค่ะ เป็นครูผู้สอนในรายวิชาการงานอาชีพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ในครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง ธุรกิจขนาดกลางและธุรกิจขนาดย่อมค่ะ ซึ่งมีหัวข้อสำคัญในครั้งนี้ก็คือแผนธุรกิจนะคะ ซึ่งตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้ง 1.1 ค่ะ และตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ครั้งนี้นะคะ ข้อแรกค่ะ นักเรียนบอกองค์ประกอบของแผนธุรกิจได้ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ นักเรียนเขียนแผนธุรกิจได้ค่ะ และข้อที่ 3 นะคะ นักเรียนเห็นความสำคัญของการเขียนแผนธุรกิจค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนมีคุณธรรมและลักษณะนิสัยในการทำงานที่ดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้แผนธุรกิจกันนะคะ นักเรียนคิดว่าธุรกิจต่างๆเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วนะคะ ก็คือจะต้องมีการวางแผนการดำเนินงานที่ดีใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมีเงินทุนด้วยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าการวางแผนสำหรับธุรกิจเนี่ยมีความสำคัญไหมคะ แล้วก็มีความสำคัญอย่างไรคะ ใช่แล้วนะคะ คือมีความสำคัญนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นถึงทรัพยากรนะคะ ที่ต้องใช้จำนวนคนเนี่ยเพื่อที่จะเตรียมการนะคะ ก่อนที่จะดำเนินการนะคะ อย่างจริงจังค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าแผนธุรกิจนะคะ มีองค์ประกอบอย่างไรบ้างคะ จะต้องมีแผนการเงินใช่ไหมคะ ในแผนธุรกิจของเรามีอะไรคะ มีตัวสินค้าแล้วก็บริการนะคะของธุรกิจของเรานั่นเองค่ะ มีทีมผู้บริหารใช่ไหมคะ มีลักษณะของกิจการนะคะ ว่าเป็นลักษณะของกิจการเนี่ยเป็นแบบใดนะคะ แล้วก็จะต้องมีแผนการตลาดด้วยนั่นเองนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ร่วมกันสืบค้นข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับความสำคัญของแผนธุรกิจนะคะ รวมไปถึงองค์ประกอบของแผนธุรกิจนะคะ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆเนี่ยที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็นำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาสนทนาร่วมกับเพื่อนๆในชั้นเรียนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนไปสืบค้นข้อมูลกันได้เลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้ร่วมกันสืบค้นข้อมูลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันที่ความหมายของแผนธุรกิจกันเลยค่ะ แผนธุรกิจนะคะก็คือเอกสารเนี่ยที่วางแผนนะคะที่แสดงรายละเอียดและกิจกรรมต่างๆในการประกอบธุรกิจค่ะ เพื่อให้การประกอบธุรกิจของเรานะคะบรรลุเป้าหมายตามที่ได้ตั้งไว้ค่ะ ต่อมานะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันวิเคราะห์สาเหตุของปัญหานะคะ การประกอบธุรกิจที่ล้มเหลวนะคะ ผลที่เกิดขึ้นแล้วก็เสนอแนะแนวทางในการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ปัญหาการประกอบธุรกิจที่ล้มเหลวนะคะ สาเหตุนะคะนักเรียนคิดว่าน่าจะเกิดจากอะไรได้บ้างคะ อาจจะเกิดจากการขาดการศึกษาการตลาดในการประกอบธุรกิจใช่ไหมคะ เกิดจากอะไรอีกคะ ผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะไม่มีความพร้อมใช่ไหมคะ อาจจะเกิดจากการขาดการวางแผนธุรกิจนั่นเองนะคะ อาจจะมีโรคระบาดเกิดขึ้นเนาะอาจจะอยู่นอกเหนือนะคะ จากสิ่งที่เราเนี่ยได้วางแผนเอาไว้ใช่ไหมคะ แล้วผลที่เกิดขึ้นล่ะคะ ใช่แล้วนะคะ ก็อาจจะทำให้ธุรกิจเนี่ยล้มเหลวหรือว่าขาดทุนก็ได้นะคะ ไม่สามารถที่จะดำเนินธุรกิจต่อไปได้ แล้วนักเรียนคิดว่าเราจะมีแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างไรกันดีคะ เราควรที่จะมีการสำรวจใช่ไหมคะ ความพร้อมของผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยก็จะต้องมีความรู้นะคะ ความชำนาญในการประกอบธุรกิจนะคะ รวมถึงการมีการวางแผนธุรกิจด้วยนั่นเองค่ะ ความสำคัญของแผนธุรกิจนะคะ มีดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็กำหนดแนวทางในการประกอบธุรกิจค่ะ ข้อที่2นะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้แสวงหาเงินทุนจากผู้ร่วมลงทุนแล้วก็สถาบันการเงินต่างๆค่ะ ข้อที่3นะคะทำให้ทราบรายละเอียดของกิจกรรมต่างๆ ที่จะนำการประกอบธุรกิจไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ และสามารถที่จะใช้เป็นแนวทางนะคะ ในการกำหนดการปฏิบัติงานที่ต่อเนื่องไปในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีคำถามนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันคิดวิเคราะห์นะคะ เกี่ยวกับความสำคัญของแผนธุรกิจค่ะคำถามนะคะ แผนธุรกิจมีความสำคัญต่อการประกอบธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมอย่างไรคะ ข้อแรกค่ะ เป็นหลักฐานในการขอลดหย่อนภาษีนะคะ ข้อที่2ค่ะ แสดงฐานะทางเศรษฐกิจของผู้ประกอบการค่ะ ข้อที่3ค่ะ เป็นการประชาสัมพันธ์ธุรกิจให้เป็นที่รู้จักโดยทั่วไปนะคะ ข้อที่4 เป็นหลักฐานยืนยันความมีตัวตนของผู้ประกอบการค่ะ และข้อที่5นะคะ เป็นเอกสารสำหรับยื่นขอสินเชื่อจากสถาบันทางการเงินเพื่อนำมาลงทุนทำกิจการค่ะ นักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นข้อใดคะ เก่งมากเลยนะคะ ก็คือข้อที่ 5 นั่นเองนะคะ เราสามารถที่จะใช้แผนธุรกิจเนี่ยเป็นเอกสารสำหรับยื่นขอสินเชื่อนะคะ จากสถาบันทางการเงินเพื่อนำมาลงทุนในธุรกิจต่อไปได้ด้วยค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้เห็นถึงความสำคัญของแผนธุรกิจไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูกันที่องค์ประกอบของแผนธุรกิจค่ะ ว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ แผนธุรกิจที่สมบูรณ์เนี่ยควรจะมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ค่ะ อันแรกนะคะก็คือปกหน้าและสารบัญค่ะ ปกหน้าเนี่ยก็จะเป็นการแสดงให้เห็นนะคะ ถึงชื่อธุรกิจนะคะ ที่ตั้งหมายเลขโทรศัพท์และโทรสารค่ะ สัญลักษณ์หรือเครื่องหมายทางการค้านะคะของธุรกิจนะคะ รวมไปถึงช่องทางการติดต่อสื่อสารค่ะ ก็จะเป็นการแสดงที่อยู่นะคะของรายละเอียดในแผนธุรกิจค่ะ เพื่อให้สามารถนะคะค้นหาข้อมูลได้สะดวกรวดเร็วค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็คือบทสรุปของผู้บริหารค่ะ เป็นการสรุปสาระสำคัญในการดำเนินธุรกิจนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยนะคะ อันแรกเลยก็คือแนวคิดนะคะ แล้วก็ขอบเขตของธุรกิจค่ะ อันที่2นะคะก็คือสถานการณ์ปัจจุบันของธุรกิจค่ะ อันที่3นะคะก็คือโอกาสของธุรกิจค่ะ
ข้อที่ 4 กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย 5. ลักษณะของสินค้า และข้อที่ 6 ทีมผู้บริหารค่ะ
ต่อมานะคะ ส่วนที่3ก็คือลักษณะของกิจการค่ะ ลักษณะของกิจการนะคะ จะเป็นการแสดงข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับประวัติของกิจการนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ รวมไปถึงรูปแบบนะคะของกิจการ แนวทางการดำเนินการนะคะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ขอบเขตการดำเนินธุรกิจนะคะ และสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะคะของบริษัท รวมทั้งข้อมูลเกี่ยวกับสภาพของธุรกิจโดยรวมนะคะ ซึ่งพิจารณาจากประเภทของธุรกิจที่เกี่ยวข้องค่ะ ส่วนที่4นะคะก็คือสินค้าและบริการค่ะ สินค้าและบริการตรงส่วนนี้นะคะ จะเป็นการแสดงข้อมูลจุดเด่นของสินค้าและบริการของธุรกิจของเรานะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยนะคะ อันแรกเลยก็คือข้อมูลรายละเอียดของสินค้าและบริการค่ะ อันที่2นะคะก็คือโอกาสในการพัฒนาสินค้าและบริการให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคมากที่สุดค่ะ ข้อที่3นะคะก็คือสินค้านะคะที่เป็นนวัตกรรมหรือเกิดใหม่เนี่ยจะต้องแสดงลักษณะของสินค้าต้นแบบด้วยนะคะ และข้อที่4นะคะหากมีสิทธิบัตรเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องแสดงสิทธิบัตรด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนถัดมานะคะ ส่วนที่5ของแผนธุรกิจค่ะ ก็คือการวิจัยตลาดนะคะ การวิจัยตลาดเนี่ยเป็นการเก็บข้อมูลทางการตลาดนะคะ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจนะคะ โดยเฉพาะแหล่งเงินทุนค่ะ จะประกอบไปด้วยนะคะ ข้อแรกนะคะ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายโดยสำรวจพฤติกรรมการบริโภค การตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการค่ะ ข้อที่2นะคะ ขนาดของตลาดปัจจุบันค่ะ และการขยายตัวของตลาดในอนาคตนะคะ รวมทั้งการคาดหมายอัตราการเจริญเติบโตนะคะ ของตลาดภายใต้เศรษฐกิจนะคะ สังคม การเมืองนะคะ สิ่งแวดล้อมกฎหมายและวัฒนธรรมค่ะ ข้อที่3นะคะ การแข่งขันในตลาดของธุรกิจนะคะ หรือว่าของสินค้าชนิดเดียวกันนะคะ หรือสินค้าที่สามารถใช้ทดแทนกันได้ค่ะ และข้อที่4 ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการประมาณยอดขายค่ะ โดยพิจารณานะคะ ส่วนแบ่งการตลาดที่ครอบครองนะคะ ได้เป็นร้อยละค่ะ องค์ประกอบข้อต่อไปนะคะของแผนธุรกิจนะคะ ก็คือการวิเคราะห์สถานการณ์ค่ะ เป็นการวิเคราะห์การเจริญเติบโตของธุรกิจนะคะ โดยพิจารณาจากสิ่งต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือขนาดของตลาดค่ะ ว่ามีขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่เท่าใดนะคะ แล้วก็พิจารณาด้วยว่ามีโอกาสที่จะขยายเพิ่มขึ้นได้หรือไม่ค่ะ ข้อที่2นะคะก็คืออุปสงค์และอุปทานค่ะ ข้อที่3นะคะก็คือกลุ่มลูกค้าเป้าหมายค่ะ ข้อที่4นะคะก็คือการแข่งขันในตลาดค่ะ เป็นการเปรียบเทียบกับคู่แข่งสินค้าประเภทเดียวกันนะคะ โดยอาจวิเคราะห์ด้วยหลักการ SWOT นั่นเองค่ะ โดยการ SWOT นะคะ ตัว S เนี่ยมาจากคำว่า strength นะคะ หมายถึงจุดแข็งค่ะ ซึ่งเป็นผลมาจากปัจจัยภายในองค์กรนะคะ เช่น ความพร้อมนะคะ ด้านการเงิน ความสามารถของบุคลากรค่ะ ตัว W นะคะ มาจากคำว่า weakness ค่ะ หมายถึงจุดอ่อนนะคะ ซึ่งเป็นผลมาจากปัจจัยภายในองค์กรเช่นเดียวกันค่ะ ตัว O นะคะ มาจาก opportunity นะคะ หมายถึงโอกาสค่ะ ซึ่งเป็นผลมาจากสภาพแวดล้อมนะคะ ภายนอกที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ตัวอย่างเช่น ภาวะทางเศรษฐกิจนะคะ กฎหมาย สภาพสังคมและการเมืองค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ ตัว T นะคะ มาจากคำว่า threat ค่ะ หมายถึงอุปสรรคนะคะ ซึ่งเกิดจากปัจจัยนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมภายนอกค่ะ ที่อาจจะขัดขวางนะคะ ไม่ให้ธุรกิจของเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ตัวอย่างเช่น ภาวะทางเศรษฐกิจนะคะ หรือว่าคู่แข่งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนทำกันค่ะ โดยให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ธุรกิจ 1 ธุรกิจค่ะ เพื่อที่จะเปิดกิจการนะคะ ในชุมชนของนักเรียนค่ะ และร่วมกันวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทางด้านการตลาดนะคะ ว่าธุรกิจดังกล่าวเนี่ยมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตได้หรือไม่นะคะ โดยใช้หลักการ SWOT ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ธุรกิจในชุมชนของนักเรียนนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจเครื่องจักสานนะคะ เรามาเริ่มกันที่วิเคราะห์ตัวแรกนะคะ ก็คือจุดแข็งค่ะ จุดแข็งเราอาจจะเกิดจากความพร้อมเรื่องของวัสดุแล้วก็อุปกรณ์นั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นของที่อยู่ภายในท้องถิ่นของเราเองนะคะ แล้วจุดอ่อนล่ะคะ จุดอ่อนนะคะ อาจจะเกิดจากขาดบุคลากรที่มีความสามารถใช่ไหมคะ เพราะว่าอาจจะมีคนเนี่ยที่ผลิตนะคะ เครื่องจักสานต่างๆนะคะ ได้น้อยนั่นเองค่ะ เรามาต่อกันด้วยข้อต่อไปนะคะ โอกาสค่ะ โอกาสนะคะ อาจจะสังคมเนี่ยให้ความสนใจใช่ไหมคะ เพราะว่ายังเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยแพร่หลาย แล้วก็เป็นภูมิปัญญาของคนไทยด้วยนะคะ แล้วอุปสรรคล่ะคะ อาจจะมีคู่แข่งทางการตลาดเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการเจริญเติบโตของธุรกิจของเราก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ช่วยกันตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับหลักการ SWOT ค่ะ การทำ SWOT เนี่ยมีประโยชน์ต่อการดำเนินธุรกิจตรงกับข้อใดคะ ข้อแรกค่ะ ช่วยให้แผนธุรกิจเนี่ยมีความน่าเชื่อถือค่ะ ข้อที่2นะคะ ช่วยให้ผู้ประกอบการธุรกิจเนี่ยมีประสบการณ์นะคะในการกู้ยืมเงินลงทุนค่ะ ข้อที่3นะคะ สามารถกู้ยืมเงินลงทุนได้ง่ายค่ะ ข้อที่4นะคะ สามารถชนะคู่แข่งทางธุรกิจได้ค่ะ และข้อที่5นะคะทำให้แผนธุรกิจของเราเนี่ยสมบูรณ์ค่ะ นักเรียนคิดว่าข้อใดจะเป็นประโยชน์ของ SWOT คะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยชนะคู่แข่งทางธุรกิจได้นั่นเองค่ะ องค์ประกอบข้อต่อไปนะคะ ก็คือแผนการตลาดค่ะ แผนการตลาดเนี่ยประกอบด้วย1นะคะ การตั้งราคาสินค้าและบริการค่ะ โดยพิจารณานะคะจากต้นทุนการผลิตนะคะ ค่าใช้จ่ายในการทำกิจกรรม ผลกำไรที่ได้นะคะ แล้วก็ราคาของสินค้าประเภทเดียวกันค่ะ ข้อที่2นะคะ ก็คือการทำกิจกรรมส่งเสริมการขายนะคะ โดยการทำกิจกรรมส่งเสริมการขายเนี่ยเราก็จะเลือกให้เหมาะกับกลุ่มลูกค้านั่นเองค่ะ และข้อที่3นะคะ ก็คือการจัดจำหน่ายนะคะ โดยเราจะพิจารณานะคะ ช่องทางการจัดจำหน่ายการกระจายสินค้านะคะ ให้สามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากที่สุดค่ะ องค์ประกอบข้อที่8นะคะ ก็คือแผนการผลิตค่ะ แผนการผลิตเนี่ยจะเป็นการวางแผนนะคะ เพื่อควบคุมวัตถุดิบแรงงานนะคะ แล้วก็เงินทุนที่ใช้ในการผลิตสินค้านะคะ เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของกลุ่มลูกค้าค่ะ เป็นการบริหารนะคะ สินค้าคงคลังนะคะ รวมไปถึงการควบคุมคุณภาพของสินค้าแล้วก็บริการค่ะ เพื่อให้สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ องค์ประกอบข้อที่9นะคะ ก็คือทีมของผู้บริหารค่ะ เป็นการแสดงรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับโครงสร้างขององค์กรนะคะ โดยมีการระบุนะคะ ตำแหน่งแล้วก็หน้าที่ความรับผิดชอบของผู้บริหาร แล้วก็ทีมที่ปรึกษาของธุรกิจค่ะ อาจจะมีการแสดงประวัตินะคะ แล้วก็ผลงานที่ประสบความสำเร็จของทีมผู้บริหารก็ได้นะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเกิดความน่าเชื่อถือขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ องค์ประกอบข้อถัดไปนะคะ ข้อที่10ค่ะ ก็คือแผนการปฏิบัติการค่ะ แผนการปฏิบัติการนะคะ เป็นการระบุแผนการทำงานในแต่ละส่วนงานนะคะ เพื่อให้เห็นว่าค่ะว่า ธุรกิจของเราเนี่ยจะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แผนการผลิตนะคะ แผนการส่งสินค้านะคะ แล้วก็แผนการจำหน่ายค่ะ องค์ประกอบข้อต่อไปนะคะ ก็คือการวิเคราะห์ความเสี่ยงค่ะ เป็นการประเมินโอกาสนะคะ ว่าธุรกิจของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวอย่างไรนะคะ โดยธุรกิจเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงนะคะ จากปัจจัยภายนอกนะคะ เช่นภาวะเศรษฐกิจ สภาพสังคม การเมืองนะคะ รวมไปถึงปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะเกิดจากภายในองค์กรนะคะ เช่นการขาดเงินทุนในการซื้อวัตถุดิบนะคะ การขาดบุคลากรที่มีความสามารถนะคะ จึงจำเป็นที่จะต้องมีการวางแผนเพื่อจัดการกับความเสี่ยงต่างๆค่ะ องค์ประกอบข้อต่อไปนะคะ ก็คือประโยชน์ของชุมชนค่ะ เป็นการแสดงให้เห็นถึงว่าธุรกิจของเราเนี่ยมีประโยชน์ต่อชุมชนอย่างไรนะคะ เช่น ช่วยให้ชุมชนเนี่ยนะคะ คนในชุมชนมีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีเงินทุนเนี่ยหมุนเวียนในชุมชนนะคะ แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตก็ได้ค่ะ รวมไปถึงทำให้เกิดรายได้นะคะ เพียงพอต่อการดำรงชีวิตของคนในชุมชนค่ะ ข้อต่อไปนะคะขององค์ประกอบก็คือแผนการเงินค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะจะเป็นการวางแผนด้านการเงินนะคะสำหรับการใช้ประกอบธุรกิจค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยนะคะ ข้อแรกก็คือแหล่งเงินทุนค่ะ ซึ่งอาจจะมาจากสถาบันการเงินนะคะ หรือว่าธนาคารก็ได้นั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะ งบดุลค่ะ แสดงสินทรัพย์นะคะหนี้สินนะคะ แล้วก็ส่วนของเจ้าของค่ะ ข้อที่3นะคะ ก็คืองบกำไรนะคะขาดทุนที่แสดงให้เห็นนะคะ ถึงรายได้ รายจ่ายกำไร แล้วก็การขาดทุนนะคะของกิจการค่ะ ข้อที่4นะคะ ก็คืองบกระแสเงินสดค่ะ ที่แสดงรายได้รายจ่ายเงินสดนะคะ ที่คงเหลือของกิจการค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการวิเคราะห์จุดคุ้มทุนนั่นเองค่ะ องค์ประกอบนะคะ ข้อสุดท้ายของแผนธุรกิจนะคะ ก็คือรายละเอียดอื่นๆนะคะ หรือภาคผนวกนั่นเองค่ะ เป็นการรวบรวมข้อมูลนะคะ ที่อาจจะมีรายละเอียดมากนะคะ ไว้ท้ายแผนธุรกิจนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แผนที่แสดงที่ตั้งของกิจการนะคะ รายชื่อผู้ถือหุ้นนะคะ รายชื่อลูกค้า แล้วก็รายชื่อของสินค้านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีนะคะ ตัวอย่างแผนธุรกิจมาให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ เป็นแผนธุรกิจการผลิตน้ำดื่มบรรจุขวดและถังค่ะ โดยเริ่มแรกของแผนธุรกิจนี้นะคะ ก็คือจะเป็นบทสรุปของผู้บริหารนะคะ ที่กล่าวถึงน้ำนะคะ ว่าเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตนะคะ แล้วก็กล่าวถึงว่าธุรกิจผลิตน้ำเนี่ยเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนนะคะ สามารถที่จะจำหน่ายได้ตลอดไปนะคะ ก็คือเป็นการกล่าวถึงธุรกิจนะคะของผู้บริหารนั่นเองค่ะ ส่วนที่2นะคะก็คือลักษณะของกิจการนะคะ ว่าธุรกิจในการผลิตน้ำดื่มบรรจุขวดแล้วก็บรรจุถังเนี่ยของธุรกิจนี้นะคะ มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ส่วนต่อมานะคะก็คือสินค้าและบริการค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะพูดถึงนะคะน้ำดื่มบรรจุขวดแล้วก็บรรจุถังนะคะ ว่ามีลักษณะสินค้าเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้เห็นตัวอย่างของแผนธุรกิจไปแล้วนะคะ ครูก็มีคำถามนะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันคิดวิเคราะห์นะคะ จากแผนธุรกิจที่ได้ศึกษาไปเมื่อสักครู่ค่ะคำถามนะคะ ผู้บริหารเนี่ยมีแนวคิดอย่างไรเกี่ยวกับธุรกิจการผลิตน้ำดื่มบรรจุขวดและถังคะ ถูกต้องนะคะ ก็คือมีความคิดเห็นว่าเป็นธุรกิจที่มีความยั่งยืนนะคะ สามารถที่จะจำหน่ายได้ตลอดไปนะคะ ตามความต้องการบริโภคน้ำดื่มของผู้บริโภคนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้จากตรงที่เป็นบทสรุปของผู้บริหารนั่นเองค่ะ คำถามข้อต่อมานะคะ ลักษณะของกิจการดังกล่าวเนี่ยมีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรคะ เก่งมากเลยนะคะ มีความเหมาะสมนะคะ เพราะว่าเป็นอุตสาหกรรมการผลิตน้ำดื่มนะคะ ที่ผ่านการฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็ควบคุมมาตรฐานพร้อมทั้งการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เลยได้รับการรับรองจากอย.ด้วยนั่นเองค่ะ ข้อต่อมานะคะ สินค้าและบริการดังกล่าวเนี่ยมีการแสดงรายละเอียด และบรรจุภัณฑ์เหมาะสมหรือไม่อย่างไรคะ มีความเหมาะสมนั่นเองใช่ไหมคะ เพราะว่ามีการแสดงรายละเอียดต่างๆนะคะ ที่ผู้บริโภคเนี่ยควรจะรู้ไว้บนฉลากอย่างชัดเจนนะคะ ถ้านักเรียนได้เห็นจากการศึกษานะคะ เมื่อสักครู่นี้ในแผนธุรกิจนะคะ ในส่วนของสินค้าและบริการนั่นเอง ตัวอย่างของแผนธุรกิจนะคะ ในหัวข้อถัดไปนะคะ ก็คือเรื่องของการวิจัยค่ะ โดยในงานวิจัยอันนี้นะคะ ก็คือจะแบ่งกลุ่มลูกค้านะคะ เป็น 2 กลุ่ม ก็คือกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มผู้บริโภคน้ำดื่มบรรจุขวดนะคะ แล้วก็กลุ่มที่2นะคะ จะเป็นกลุ่มของผู้บริโภคน้ำดื่มบรรจุถังค่ะ โดยได้ข้อสรุปนะคะว่าเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนเนี่ยทำให้คนนะคะมีความต้องการนะคะ เครื่องดื่มในการดับกระหายนะคะ ธุรกิจในการผลิตเครื่องดื่มเนี่ยจึงมีการขยายตัวมากขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นธุรกิจนะคะ น้ำดื่มบรรจุขวดเนี่ยก็จะมีความได้เปรียบมากกว่านะคะ เนื่องจากว่ามีราคาที่ไม่แพงนะคะ หาซื้อได้ง่าย แล้วก็เป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีสารปรุงแต่งนะคะ จึงเหมาะสำหรับที่ผู้ที่ต้องการจะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็คือการวิเคราะห์ด้านการตลาดนะคะ ส่วนนี้เนี่ยทางบริษัทนะคะเขาก็จะมีการวิเคราะห์นะคะ โดยใช้หลักการของ SWOT นะคะ โดยวิเคราะห์ด้านจุดแข็งจุดอ่อนนะคะ โอกาสแล้วก็อุปสรรคของธุรกิจของเขานั่นเองค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็คือแผนการตลาดค่ะ แผนการตลาดนะคะ จากธุรกิจอันนี้นะคะ ธุรกิจน้ำดื่มเนี่ยเขาก็จะมีการกำหนดราคาของน้ำดื่มนะคะ โดยคิดจากต้นทุนแล้วก็สำรวจราคานะคะ จากคู่แข่งด้านการตลาดนะคะ แล้วก็กำหนดราคามาค่ะ ในบรรจุภัณฑ์นะคะ ที่มีขนาดแตกต่างกันก็จะมีราคาแตกต่างกันไปด้วยนะคะ อันต่อมาในแผนการตลาดของเขาเนี่ยก็จะพูดถึงช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ น้ำดื่มบรรจุขวดแล้วก็บรรจุถังค่ะ แล้วก็จะมีการส่งเสริมการขายนะคะ ซึ่งก็จะมีหลากหลายวิธีด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีคำถามนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันตอบคำถามนะคะ จากตัวอย่างนะคะ แผนธุรกิจที่ได้ศึกษาไปเมื่อสักครู่ค่ะ คำถามนะคะ การกำหนดราคาน้ำดื่มเนี่ยมีหลักการอย่างไรคะ ใช่แล้วนะคะ ก็คือคิดจากต้นทุนการผลิตนะคะ แล้วก็สำรวจราคาจากคู่แข่งในตลาดนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่2กันเลยค่ะ ช่องทางการจัดจำหน่ายน้ำดื่มบรรจุขวดและถังนะคะ ที่จะเพิ่มยอดขายเนี่ยมีอะไรบ้างคะ อันนี้อยู่ในส่วนของแผนการตลาดใช่ไหมคะ ถูกต้องนะคะ ก็คือติดต่อตัวแทนจำหน่ายนะคะ หรือว่าติดต่อจากลูกค้าโดยตรงเลยนั่นเองค่ะ ตัวอย่างแผนธุรกิจหัวข้อถัดมานะคะ ก็คือแผนการผลิตค่ะ โดยในที่นี้นะคะ เขาก็จะระบุนะคะ การผลิตน้ำดื่มนะคะ วิธีการผลิตน้ำดื่มนะคะ เป็นลำดับขั้นตอนเลยค่ะ ส่วนต่อมานะคะ ส่วนของทีมงานนะคะ ธุรกิจน้ำดื่มบรรจุขวดและถังเนี่ย เขาก็ได้ระบุนะคะ ถึงองค์ประกอบนะคะ ของบุคลากรนะคะ ว่ามีหน้าที่อย่างไรนะคะ แล้วก็มีจำนวนบุคลากรกี่คนในหน้าที่นั้นๆ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคำถามนะคะ เกี่ยวกับตัวอย่างนะคะ แผนธุรกิจในหัวข้อเมื่อสักครู่นะคะ ที่คุณครูให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ คำถามมีอยู่ว่าการจัดแบ่งภาระหน้าที่ของทีมงานในการประกอบธุรกิจน้ำดื่มบรรจุขวดเนี่ยมีหลักการอย่างไรคะ ถูกต้องเลยนะคะ ก็คือแบ่งแรงงานนะคะ ตามลักษณะงานนั่นเองนะคะ แล้วก็แบ่งตามความถนัดของผู้ปฏิบัตินะคะ แล้วก็ปริมาณงานที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวอย่างแผนธุรกิจนะคะ ในหัวข้อถัดไปนะคะ ก็คือแผนการปฏิบัติการนะคะ โดยจะเป็นการเขียนนะคะ การดำเนินการนะคะของเจ้าของธุรกิจนะคะ โดยมีการเขียนเป็นลำดับขั้นตอนเลยนะคะ ตามที่นักเรียนเห็นค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็คือการวิเคราะห์ความเสี่ยงนะคะ จะเป็นการวิเคราะห์นะคะ ความเสี่ยงรวมไปถึงโอกาสของธุรกิจนั่นเองค่ะ โดยธุรกิจน้ำดื่มบรรจุขวดและถังนะคะ ก็ได้มีการนะคะวิเคราะห์นะคะ ธุรกิจของเขาไว้ว่าธุรกิจของเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการประสบความสำเร็จสูงนะคะ เพราะว่าน้ำดื่มเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องบริโภคนะคะ แล้วก็ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนนั่นเองนะคะทำให้มีการบริโภคน้ำดื่มเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยธุรกิจน้ำดื่มก็เป็นธุรกิจที่ใช้เงินในการลงทุนไม่มากค่ะ หัวข้อถัดไปนะคะก็คือประโยชน์ต่อชุมชนนะคะ ธุรกิจนี้เนี่ยเขาได้เขียนเอาไว้นะคะว่าธุรกิจของเขาเนี่ยช่วยสร้างงานให้กับคนในชุมชนนะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจที่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมนะคะ โดยเป็นการป้องกันนะคะ การขาดแคลนน้ำดื่มที่สะอาดสำหรับบริโภคค่ะ หัวข้อถัดไปนะคะก็คือแผนการเงินค่ะ โดยประกอบไปด้วยนะคะ 1 ก็คือเงินลงทุนในสินทรัพย์ถาวรนะคะ 2 ก็คือเงินลงทุนหมุนเวียนนั่นเองค่ะ โดยมีการระบุนะคะรายละเอียดนะคะ แล้วก็จำนวนเงินที่ชัดเจนค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือรายละเอียดอื่นๆนะคะ ได้มีการเขียนที่อยู่ของกิจการ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์สำหรับติดต่อเอาไว้ด้วยค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ ได้ศึกษาตัวอย่างของแผนธุรกิจกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ร่วมกันตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับหัวข้อนะคะ ตัวอย่างของแผนธุรกิจที่เราได้ศึกษาไปเมื่อสักครู่ค่ะ คำถามนะคะ ธุรกิจการผลิตน้ำดื่มบรรจุขวดและถังนะคะ มีประโยชน์ต่อชุมชนอย่างไรคะ ถูกต้องนะคะ คือเป็นการสร้างงานให้กับชุมชนนั่นเองนะคะ แล้วที่อยู่นะคะของธุรกิจเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ก็คือเป็นการที่เราเนี่ยจะบ่งบอกนะคะ ว่าเราสามารถที่จะติดต่อนะคะ ประสานงานต่างๆของผู้ที่เกี่ยวข้องได้อย่างไรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มนะคะ โดยแต่ละกลุ่มนะคะ ร่วมกันเลือกธุรกิจขนาดกลางนะคะ หรือขนาดย่อมที่เหมาะสมกับบริบทของชุมชนนะคะ 1 ธุรกิจค่ะ แล้วร่วมกันวางแผนนะคะ ออกแบบหาข้อมูลนะคะ เพื่อใช้ในการเขียนแผนธุรกิจให้ประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็แผนของธุรกิจของนักเรียนนะคะ ก็จะต้องเกิดประโยชน์นะคะ ต่อคนในชุมชนด้วยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยลงมือเขียนแผนธุรกิจนะคะ โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ตามที่ได้วางแผนแล้วก็ออกแบบไว้ค่ะ จากนั้นก็ร่วมกันประเมินนะคะ ผลการเขียนแผนธุรกิจนะคะ หากพบข้อบกพร่องเนี่ยให้แก้ไขปรับปรุงให้เรียบร้อยค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ไปลงมือปฏิบัติกันได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่นักเรียนนะคะได้เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับการเขียนแผนธุรกิจกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะไหนลองช่วยคุณครูสรุปความรู้ที่ได้ในวันนี้สิคะ การเขียนแผนธุรกิจก็คืออาจจะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆมากมายเลยนะคะเช่นอะไรคะ การเขียนแผนการตลาดใช่ไหมคะมีอะไรคะการดำเนินการเนาะแผนการเงินด้วยใช่ไหมคะเก่งมากเลยนะคะการเขียนแผนธุรกิจเนี่ยเป็นการวางแผนงานในด้านต่างๆนะคะในการประกอบธุรกิจเนี่ยเพื่อให้ธุรกิจของเรานะคะบรรลุเป้าหมายซึ่งจะช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยประสบความสำเร็จในการประกอบธุรกิจค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้ทำกิจกรรมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะครูก็จะให้นักเรียนนะคะมานำเสนอนะคะแผนธุรกิจหน้าชั้นเรียนค่ะและร่วมกันนะคะแสดงความคิดเห็นเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลค่ะ จากการเรียนรู้เรื่องแผนธุรกิจนะคะมีความสำคัญต่อนักเรียนนะคะโดยนักเรียนเนี่ยเห็นความสำคัญของการวางแผนเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมนะคะสามารถที่จะเป็นแผนที่จะนำไปสู่ความสำเร็จได้นะคะรวมทั้งในยุคปัจจุบันเนี่ยนักเรียนจำเป็นที่จะต้องมีทักษะจำเป็นบางประการนะคะเพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเองดังนั้นการได้ศึกษานะคะจากผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็จะเป็นแนวทางที่ดีให้กับนักเรียนได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับแผนธุรกิจกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในครั้งถัดไปเนี่ยเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ